บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน ผู้บริหารศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุบล โดยคุณยอดสร้อยปณสมบูรณ์ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสีสัน การสืบสานวัฒนธรรมประเพณี การเฉลิมฉลองของเทศกาลคริสต์มาส รวมไปถึงการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานี ให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น เพื่อตอกย้ำการเป็น Center of Life ศูนย์กลางการใช้ชีวิตของคนทุกเพศทุกวัย โดยเริ่มต้นเทศกาลแห่งความสุขนี้ ด้วยงานเปิดไฟต้นคริสต์มาส The World of Pokemon ความสูงกว่า 15 เมตร กลางศูนย์การค้าสุดยิ่งใหญ่ที่สุดในอีสานใต้ Christmas Tree Light Up Celebration 2023 ภายใต้แคมเปญ The Great Celebration 2024 ฉลองความสุขทุกโมเมนต์ ณ บริเวณลานอควาเรียมชั้นหนึ่ง ศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุบล โดยได้รับเกียรติจากนายสมเพชรสร้อยสะคู รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในพิธีเปิดงานในครั้งนี้ ภายในงานได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่ง ในการสร้างความสุขทุกโมเมนต์ จากทางมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ร่วมสร้างเสียงเพลงสุดไพเราะกับวง UBRU Big Band พร้อมด้วยไฮไลท์สุด Exclusive จากเหล่าคาแรคเตอร์โปเกมอน ลิขสิทธิ์แท้จากญี่ปุ่น ในการเนรมิตบรรยากาศแห่งความสุขภายในศูนย์การค้า ให้เป็นการเฉลิมฉลองของเหล่าโปเกมอน พร้อมด้วยการสร้างสีสัน ด้วยโชว์ชุดสุดพิเศษจากมาสคอตพิคาชู ตลอดทั้งวันที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุบล และเตรียมเข้าสู่ปี 2024 ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุบล กับงาน Chilling Countdown 2024 ที่มาพร้อมกับบรรยากาศสุดชิล camping style ร่วมสนุกทุกโมเมนต์ไปกับวงดนตรี และการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งวาไรตี้ พิเศษกับการร่วมนับถอยหลังเข้าสู่ปีใหม่ ฉลองความสุขสุดอบอุ่นที่เซ็นทรัลอุบล ระหว่างวันที่ 29 ถึง 31 ธันวาคม 2566 ณ บริเวณลานร้อยพันบัว หน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุบล